เอาละครับก็กลับสวัสดีครับมาอยู่ผมและราชนะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีผมในเกม ROV นะครับ นะวันนี้ที่ผมมานะก็จะมา เล่น อะไรดีเล่นแวนเนาะ <coughs> ครับผมมากับเพื่อนอีก3คนนะครับรวมผมด้วยก็เป็น4เนาะ <coughs> พอดีเลยเข้ามาเจอตัวใหม่ มาเป็นเงินล้วนๆ เจ็บ ครับแวนที่ผมเล่นวันนี้นะครับก็จะเป็นแวนเวทนะครับ <coughs> ส่วนเซตที่ผมใช้เหรอ นะของที่ผมใช้นะก็จะเป็นของเซตสุดท้ายนี่เนาะ ก็เน้น burst ไปเลยนะครับ <coughs> ได้2ละได้2ละ เอาขอไอ้กระตุก เฮ้ยเจ็บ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 ดึงหนึ่งที
ไม่มีโว้ย
เอาว่ะยืนวาร์ปโชว์ว่ะ ป่าฝั่งนู้นเป็นนาคอส
ใช่
กลับบ้านก่อนดีกว่าไหม นะครับเรามาแนะนำทีมก่อนนะครับทีมของผมนะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับซินิเทียนะครับเป็นแอสซิงก้านะครับเรียวมะแกรกนะครับแล้วก็ผมที่เล่นแวนนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะก็จะเป็นนาคอสนะครับลูเมียแคฟฟินี่แล้วก็ซินิเทียนะครับแล้วก็โทโร่เนาะ <coughs> โอ้ย
ต้องแนะนำตัวกู
แนะนำตัวครับวันนี้ก็มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนที่ คุยกันจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องนะครับซึ่งก็เนี่ยครับที่เล่นแก๊กอุ๊ยโอ้โห กระจายจังวะ
ไม่รู้เรื่อง
นาคอสอยู่นะอยู่ขวา หนึ่งศพ โอ้โห สวย ได้ต่อไหมโอ้ไม่ได้ละถอยเลยถอยเลยถอยเลย Double kill
โอเคเมื่อกี้น่าจะดึงไป
อุ๊ยโอ้โหแรงแรง แรงมาก
ถึงต้องไปแบนในแรงรำคาญ
ไอ้เหี้ยแตก
เรียบร้อย
เรียบร้อยอันติเมตไอ้เหี้ยตายโง่เฉย ครับก็เข้ามากันต่อนะครับ ก็ชิ้นที่ผมจะออกแบบต่อไปครับจะเป็นตัดเลือดเนาะพอมาตัดเลือดตัวใหม่เพราะว่าตัวใหม่แม่งเกินเซิร์ฟช่วงเนี้ย รอโดน nerf รอโดน nerf เอาตัดเลือดออก เอ้ยซินเทียฝั่งเราเอาว่ะ <coughs> ไม่มี ultimate นะ มีละ โอ้โห ulti พอดี อุ้ยเกือบตายอ้า ใจหายไปแวบหนึ่ง อุ้ยหูหู
เกือบ
หู ลงอย่างนี้เลยเหรอเกิน หูย เมื่อกี้เกือบตายทุกคน เราไปป่วนเลนกลางกันดีกว่าไหนๆก็ได้บัฟมาจากนาคอสแล้ว อุ้ยซาเราโดนนะครับ อุ้ยเกือบโดน หายตัวอยู่ซ้ายหายตัวอยู่ซ้าย ออกเปิดแมปเถอะลูกหน้ามึงละ <laughs> ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ คอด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  2 3สวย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 ไปบนเถิดไปบนเถิดป้อมแตกแล้วไปบนเถิด
ไอ้เหี้ย โคตรแรง
ก็บอกแล้วเป็นเซตที่เพิ่งปรับมาใหม่เมื่อวาน เมื่อเช้า คืออันติทีเดียวเทเลือดหายไปเลยนะ
ที่ไม่เกิดนะไม่มีของ
โอ้โหดร้ายมาก นะอุ้ยอันติอีกแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ไปนะเอาคลิปอยู่ Children Kill อุ้ยเกือบโดน
ไม่โดน เยี่ย
เจ็บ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 อันนี้เจ็บ
ไปเถอะ
รอนาคอสมันเข้าพุ่มมา
เดี๋ยวอนาคต
บอกเลยเจ้าร้อง ถอยครับถอยครับ ไม่มีอันติเมตไปละไปละไปละ
ดู skill ดึง3 วิ เชื่อมั่นใน
แมวแทงนะ
ไม่
พอเหอะ ดึงแทงมานี่ฮานะ
ดึงแทงไม่โดน
กดสปินว่ะ แครี่กดสปินไปแล้วนะ มันล่องหนนะเพื่อนเพื่อนเปิดแมปได้นะ
เรื่องสาระจริงๆต้องหน
วิไม่โดน
ว้ายไม่โดน สายยืนวาร์ปล่อตีน
ยากนะ ไม่ใช่โผล่มาข้างๆพอดีเนาะ ดึงนาคอตนะ
เหี้ย
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
ว่าจะเข้าลึก เออเไป
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ไปบนไปบนไปบนมีตัวไปบน กูบอกใครก็ไม่รู้เหมือนกันละ ไอ้เหี้ยดึงแทงอีกแล้ว
ไม่ได้ดึงแทง ดึงตัวใหม่
ตายเหมือนกัน รู้สึกฝั่งนู้นจะใช้ passive ไม่เป็นนะ
ไม่โดน
ได้หมดอะยกเว้น stun อะ เราปล่อยเละมากเลยอะ เราอยู่กลางกันแบบระเนระนาดอะ ไปล่างกันเถอะไปล่างเถอะ
ไปเลยไปเลยเลยไปดูบนให้
ได้ได้ได้
เปล่าหรอกจะมา ขอเวลาสักพัก
ขอเวลาสักพักทุย
เนี่ยเป็นเคโดน
โอ๊ะจัดของอยู่
อุด ได้
ขอบคุณครับตายโง่อีกแล้วนะครับ เราไปเรียนล่างกันดีกว่า ควายยังถึก <laughs> ส่วนมันทอโร่นี่คือควายหรือกระทิงเนี่ย อุ้ยงั้นสองอุ้ยสวย ฟื้นเหรอ ไม่ฟื้นหรอ
มันต้องมีคิวก่อนไม่ใช่เหรอ
แม่มันต้อง7 คิวไง
คิว
7 คิวเห็นบอกว่า
ก็ถึงบอกนะถ้าเล่นมัน ถ้าเล่นแล้วมันไม่เกิดก็
เห็น
ไม่ น่ากลัวอะไร
มันบอกว่านับ support ด้วยนี่ ซึ่งรวมๆมันคือ2 คิว
นับซับด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นมันเขียนบอกว่าอยู่ในนั้น เอาบนได้ไหม
ไม่มีว่ะ
โทโร่ไปนะ แรงจังวะ
ที่โทโร่ โทโร่แม่ง โทโร่แม่ง โอ้โห ออกแล้วสถานะดีไหมไม่ต้องลงไม่ต้องโลละ
ได้หมดเปิดแมปล้างสถานะได้หมด ใจเย็น
สวย
ใจเย็นซินิเซียใจเย็น อันติเมตอีก12 วิถึงจะมา
เนี่ยมาเลยมาเลยมา
ดึง พึบฟับพึบพับ
ทีเดียว6 วิ
รอแล้วเนี่ย รอศพแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอฮะ
ไปตีป้อมเลยไปตีป้อม รับมารับแล้ว ไอ้สัส
<laughs> จบเลยแยกย้ายเพื่อนแยกย้าย
เขินเลยเนี่ย
กระจุยกระจายนะครับ
นี่ตรงนี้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  เขินแล้วไม่โดน
<laughs> อย่าคีบคอย นับเล่นเวนเวสายผมนะครับก็จะอัพ1นำเนาะเน้น damage เข้ามา
หล่ออย่างเงี้ย แต่ว่า
ดึงว่า <laughs> รู้ดี
โอ้ช็อตในตำนาน
ขออนุญาตดัก
ตอนกูดึงโดมไม่มีใครอยู่กับกูเลยนะโคตรชอบเลย
เอาเรื่องธรรมดา
ได้
ไม่ได้เข้าไฟอ่ะ
ไม่โดน
<laughs> ลัดช็อต สามวิสามวิดึงฟืบฟับฟืบพับ สมาธิแตกก็เรียบร้อย
ไม่ระยะไม่ถึง เนี่ยระยะไม่ถึงอีกแล้ว
เกือบ ไอสัตว์ ฮุกสั้น
ระยะไม่ถึงอีกแล้ว
ฮุกสั้นนี้อ่ะฮุกสั้น
แม่งจะเดินทางไหนวะเดินทางนู้นเฉยเลย
ฟิกดูดฟิกดูดไม่ต้องอะไรเฮีย
อะไรมาดิ
ทำอะไรอ่ะ
เอ้าไอ้
พอเถอะ พอเถอะ ดูดคลิป
ครับเป็นนี่ตัวเดียวเท่านั้นไอ้สัตว์มานี่ดิครับ เชื่อใจในพลังของเพื่อนปะล่ะ
โอ้กู
เหี้ยเพื่อนมาเต็มเลยถอย
<laughs>
ท็อปถอย
กูเชื่อนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยพลังของเพื่อน
ไม่เชื่อกูคงไม่รอขนาดนี้หรอก
มาแล้วมาแล้วเหี้ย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 
<laughs>
ไงล่ะตัวมันเริ่มเลยคลิปท็อปรีบมาท็อปรีบมาเร็วเพื่อจะจัดการ carry
กำลังไปกำลังไป โอ้ยรูนกูไม่มีการเดินเลยนี่หว่า โอ้โห อัดไม้อัดมืออัดหน้า
เฮ้ยได้หมดอ่ะบอกเลยเนี่ยโอ้โหไอเซนก้าโคตรสวย
โอ้ยนี่กูเดินหรือกูคาน
ได้ปะ
ขอดอยู่ล่างขอดอยู่ล่างขอดอยู่ล่าง โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ <laughs> โอ้กูจะเดินไปถึงนาขอดชาติไหนวะเนี่ย นะครับทุกคน warp เรา warp ก่อนดีกว่านะทุกคน นะครับดูการเดิน เคลื่อนที่583อาจจะช้าเล็กน้อยเฮ้ยเก็บ5ว่ะ double kill ลากมายื้อเกมหน่อยยื้อเกมหน่อย <laughs> ยื้อเกมหน่อย อุ้ย2หลอด ลากมา ที่จริงเอาเซเนเทียมาแทงก็ได้นะ เออเอาเลยเอาเลยเปิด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 เลย เปิดเลยเปิดก่อนได้เปรียบ ดักละกูดักก่อน ตัวกูต้องดัก <coughs>
มาแล้วมาแล้ว
นะ แก๊กหลุดไป
ไม่หลุดโว้ย
เฮ้ยลูเมีย
อยู่ดีฝนก็เทลงมา
ลูเมีย ไอ้เชี่ยลูเมียเช็คไอ้สัตว์จบแล้ว
ไม่ไปตรงนู้นหรอก
เซนเทีย เขาอยากไปโซโล่ของเขา
กำลังไปกำลังไป
Ultimate เก็บสองแบบงงๆ triple kill ไป ชิวๆนะครับทุกคน Double kill
มาล้านเขาเหรอ
ใช่ครับเดินมาข้างหลังลาดเลยทุยเอ้ยแต่จริงอันนี้จริงอันนี้เรื่องจริง
ชิว
ครับดูโทโร่นะครับดูโทโร่นะครับหาย เกิดจัดเลย Legendary <laughs> เจ็บเจ็บ เฮ้ยรีบจบไปไหน แว่นดึงดึง ดึง หาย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  <laughs> หายอะบอกเลยหายหาย Victory เย่ MVP นั่นก็คือ ไอเซนเทียกูจะออกเกมแล้ว เย่ ถึงการใช้ combo เราจะน้อยนะครับแต่ damage เราก็น้อยตาม combo ช้าแต่ชัวร์ นี่มาดูสกอร์เรานะครับ สกอร์เราก็18ครับ kill 18นะครับตาย2นะครับแล้วก็ sup 1ส่วนใหญ่จะเป็น solo queue ทั้งนั้น
ขี้โกงขี้โม้ไอ้แต่ถามจริง
<laughs>
ถามจริงส่วนใหญ่จะลดอยู่อ่ะโม้
นิดนึงนิดนึงนิดนึง นะครับส่วน
โอ้โห
พลังแฝงที่ผมใช้กับแวนนะครับก็เป็นเซตนี้เนาะก็เป็นรวม damage 3ครั้งนะครับเป็นรวม damage เวท แล้วก็ rune นะเป็น rune จอกอ88สักครู่ นะเป็น rune จอกอ88นะครับอยู่ไหนเอ่ย rune ไหนนะไหนนะ
ประกอบ
นะเป็น rune จอกอ88นะครับไม่มีความแรงพื้นที่นะครับ นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ